ท่านผู้ชมครับ ดูความแตกต่าง ซ้ายมือคือที่นาปกติครับ ขวามือคือ Khok Nong Na ธนาคารน้ำ sponsor by Rotary ปทุมวัน และก็ Rotary ศรีสะเกษครับ ว้าว ขนคิงลุกครับ My hair sticking up, man. It's only eight months, not eight months, about six seven months only. โอ้ย สุดยอดเลยครับท่านผู้ชม นี่คือความสวยงามอลังการของ Khok Nong Na ธนาคารน้ำ ว้าว ดูสิครับท่านผู้ชม เนี่ยยังไม่ถึงปีเลยครับ แต่เป็นป่าแล้วสวยงามมากครับ Khok Nong Na ธนาคารน้ำ โอ้โห ดูน้ำสิครับโอ้โห น่าอัศจรรย์ครับ นี่คือแปลงที่พระอาจารย์สังคมภูมิใจมากครับท่านผู้ชม สองไร่ครับที่ Rotary ให้การสนับสนุน สุดยอดครับ โอ้โห เดี๋ยวจะไปสัมภาษณ์เจ้าของดูทำไมถึงสวยงามอย่างนี้ โอ้ ไหนเจ้าของคนไหนครับ โอ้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 มันคือเห็ดงามเทละ สุดยอด เอาสาธุ สาธุลูก โอ้ นี่ครับ ว้าว he's very happy man เป็นยังไงทำไมสวยจังเลยเอ๊ะพรุ่งนี้เจ้าหน้าที่เขาจะมาชมนะ
ทำเอ็ดผิดไปถือ
โอ้สุดยอดดูท่านผู้ชมครับ
ลองผิดลองถูกเหมือนกัน
เพิ่นลองผิดลองถูกเพิ่นว่า แต่ก็ได้คำแนะนำจากคุณสงครามใช่ไหมครับ
ครับผม
โอ้ ท่านผู้ชมดูสิ สวยงามมากครับ ว้าว ดูน้ำสิครับ สวยงามมากเลย น้ำใสสะอาด โอ้โหทั้งปลามะพร้าวมะม่วง โอ้โห โอ้โห กี่เดือนแล้วนี่ลูก กี่เดือนแล้วเนี่ย อือฮึโอ้โหสวยงามมากครับท่านผู้ชม โอ้โหครับโอ้สวยงามมากครับอู้แปดเดือนไม่ใช่เหรอครับแปดเดือนครับ นี่คือ Rotary ปทุมวันครับ แล้วก็ Rotary ศรีสะเกษสนับสนุนครับแปดเดือนเต็มๆท่านผู้ชมอันนี้แทงน้ำนี้ด้วยใช่ไหมครับ ว้าว <laughs> ต้องขอบคุณ Rotarian นะครับ Very kind of you to support on the farmer in Surin province and also Sisaket province. Wow, I'm very proud to to be here. Look, <laughs> wonderful. A lot of groundwater banks. Wow.
สวยงามมากครับท่านผู้ชมต้องขอบคุณคุณประสาทนะครับและทีมงานพี่น้องโรตาเรียนชาวศรีสะเกษและสุรินทร์พี่น้องโรตาเรียนปทุมวันเอาฝากขอบคุณด้วยลูกไหนล่ะเจ้าของมาขอบคุณท่านหน่อยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อวันทองผุษดีครับผม
เออได้รับโคกหนองนาจาก Rotary แล้วเป็นไง
ก็รู้สึกสบายได้ดีขึ้นครับผม
อืมสบายและดีขึ้นขอบคุณ
ครับ ขอบคุณครับ
สาธุนี่เจ้าของแปลงครับสุดยอดมีความสุขมากครับหลวงพ่อดรสังคมเองก็มีความสุขครับท่านผู้ชมที่เห็นเป็นอย่างนี้อ้าวมาคนขุดวิศวกรแห่ง Khok Nong Na ธนาคารน้ำศูนย์กสิกรรมธรรมชาติสุรินทร์เป็นยังไงบ้าง
ก็เห็นแล้วก็มีความสุขกับเจ้าของพื้นที่แล้วก็เจ้าของโครงการนะครับ เพราะว่าทำแล้วทำให้กลุ่มเกษตรกรแล้วก็พวกชาวไร่ชาวนานี่มีความหวังแล้วก็มีความสุขจากเมื่อก่อนนี่ทำนาอย่างเดียวโดยที่ไม่มีอะไรเลย นาก็แล้งปลาก็ไม่ได้กินพืชผลก็ไม่ได้ขาย แต่ทุกวันนี้มีความร่มเย็นในพืชเศรษฐกิจในพืช ทั้งกล้วย ทั้งต้นไม้ ทั้งปลาทั้งกบทั้งทุกอย่างมีพร้อมกันหมด เราเห็นพี่น้องเราก็ดีใจแล้วก็ดีใจกับ Rotary ด้วยที่ให้ความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กับชาวไร่ชาวนาของเราครับ
สาธุเห็นว่ามี
สาธุ
เนี่ยพ่อผู้ใหญ่เป็นยังไงบ้างมาเห็นลูกบ้านมีความสุข
ครับผมครับครับ ครับก็ก็ก็ดีใจกับกับพี่น้องชุมชนนะครับชาวบ้านหนองบอนทุกท่านนะครับที่ที่มีโครงการของ Rotary หรือว่าทางอาจารย์สังคมอ่าที่ให้การสนับสนุนกับพี่น้องชาวบ้านหนองบอน
ชาวนาของเราด้วยเนาะเออเกษตรกร
ทุกท่าน อ่าและชาวนา อ่าที่เป็นเกษตรกร
อืมที่ทำเมื่อก่อนทำนาอย่างเดียวเออ
ถือถือว่าเป็นเป็นตัวอย่างที่ดีนะครับที่ที่มีการขุดโคกหนองนาอ่ามีการปลูกกล้วยปลูกต้นไม้ต้นพะยุงต้นดูต้น ตามตามธรรมชาตินะ
เห็นเห็นว่ามีลูกบ้านรออยู่แล้วยังมีคนรอโครงการอยู่
มีทั้งทั้งข่าต้นตะไคร้ครับครับผมครับครับยัง ครับยังมีคนรออยู่ครับเพราะว่าเขาต้องการโครงการ
เอออ่า อ้าวสาธุ
เพราะว่าอยากอยากได้การสนับสนุนจาก
Rotary อยู่นะครับหรือไม่ก็
Rotary ครับผมครับครับ
พี่น้องชาวรุ่งอรุณอเมริกาอ้าวทุกคนขอบคุณนะครับลูก
อ่าครับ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 ขอบคุณครับผมครับครับครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
แววขอบคุณมากครับทุกคนสุดยอดเลยเป็น
เห็นก็ดีใจครับผม
innovation นวัตกรรมที่ปลูกป่าสามอย่างให้ประโยชน์สี่อย่างตามแนวทางพระราชดำริครับแปดเดือนจริงๆครับว้าวนี่คือความอลังการในน้ำมีปลาในนามีข้าวครับหลวงพ่อดรสังคมเองก็รู้สึกชื่นชมไปกับพี่น้องเกษตรกรครับนี่แปดเดือนเท่านั้นครับโอ้ยเห็นหน้าเห็นหลังเลยดังนั้นผมถึงว่า this is the wonderful project, the innovation of the project, the answer for S D G. Thank you very much for uh, Rotarian support, uh, Mister Prasad and member uh, Prathumwan's memory uh, Rotarian and Sisaket. I'm very proud of you. Thank you so much for your kindness.
I like to say thank you for all of you. I hope the world's going to be harmonious by your projects. We call Khok Nong Na Ground Water Bank. Uh, my name is Venerable Doctor Sangkom Thanapanyo, the corporate of the Khok Nong Na uh, ธนาคารน้ำ Model. I wish you all to be happy with us and wishing you all uh, harmonious in this project because we have a lot of trees and also a lot of water. Khok Nong Na Ground Water Bank from Surin Province. Thank you so much. Have a good day.